สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราก่อนอื่นเลยนะครับถ้าใครที่ชื่นชอบเรื่องราวของเหรียญเก่าเหรียญหายากหรือธนบัตร ที่มีประวัติความเป็นมาอย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้เลยนะครับเพื่อที่ท่านจะไม่พลาดเรื่องราวดีๆและข้อมูลสำคัญที่อาจอยู่ในกระเป๋าท่านเองโดยไม่รู้ตัววันนี้ผมมีเรื่องราวน่าสนใจมากๆมาฝากเป็นเรื่องของเหรียญ10 บาทที่ดูเหมือนจะธรรมดาแต่กลับมีมูลค่าสูงถึง 25,000 บาทเลยทีเดียวครับเหรียญนี้คือเหรียญ10 บาทปีพุทธศักราช 2534 หรือปีค.ศ. 1991 ที่หลายคนอาจเคยใช้จ่าย ในอดีตหรือบางท่านอาจยังมีเก็บไว้ในบ้านโดยไม่รู้เลยว่ามันมีค่าขนาดนี้ลองนึกภาพดูนะครับสมัยก่อนตอนปี 2534 เหรียญ10 บาทถือว่าใหม่มาก เพราะเพิ่งมีการผลิตเหรียญแบบสองสีขึ้นในประเทศไทย เหรียญนี้มีวงแหวนรอบนอกสีเงินทำจากโลหะคิวโปรนิกเกิลส่วนตรงกลางสีทองทำจากโลหะอลูมิเนียมบรอนซ์ซึ่งในยุคนั้นถือว่าเป็นดีไซน์ที่ล้ำสมัยมากหลายคนยังจำได้ว่าตอนที่เหรียญ10 บาทรุ่นนี้ออกมาใหม่ๆบางร้านค้าก็ยังไม่คุ้นเคยถึงขั้นไม่แน่ใจว่าจะรับไหมเพราะคิดว่าเป็นเหรียญต่างประเทศเหรียญ10 บาทปี 2534 เป็นเหรียญที่ระลึกใน โอกาสพิเศษครับออกเพื่อเฉลิมพระเกียรติในวาระครบรอบพระราชพิธีรัชมังคลาภิเษก 5 ปีของในหลวงรัชกาลที่ 9 ซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมเหรียญนี้ถึงได้รับความนิยมจากนักสะสมอย่างมากในเวลาต่อมาหลายคนอาจสงสัยว่าแล้วเหรียญนี้จะต่างจากเหรียญ10 บาททั่วไปยังไงลองหยิบเหรียญ10 บาทในบ้านมาดูก็ได้ครับถ้าเหรียญนั้นเป็นปี 2534 ให้สังเกตรายละเอียดบนเหรียญด้านหน้าเป็นพระบรมฉายาลักษณ์รัชกาลที่ 9 ครึ่งพระองค์ผินพระพักตร์ไปทางขวาส่วนด้านหลังจะเป็นรูปพระราชวังดุสิตและอักษร รัชมังคลาภิเษก 5 ปี ถ้ามีลักษณะแบบนี้แสดงว่าถ้า นั้นมีเหรียญรุ่นที่กำลังตามหากันอยู่สิ่งที่ทำให้เหรียญนี้พิเศษมากๆคือการผลิตออกมาจำนวนจำกัดมีเพียงไม่กี่ล้านเหรียญเท่านั้นและส่วนใหญ่ถูกนำไปใช้หมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจทำให้เหรียญที่ยังคงสภาพดีเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานหรือเหรียญ UNC Uncirculated กลายเป็นของหายากอย่างมากในปัจจุบันนักสะสมหลายคนยอมจ่ายราคาสูง เพื่อแลกกับเหรียญที่สวยและสมบูรณ์ที่สุดเวลาผ่านไปกว่า 30 ปีเหรียญที่เคยใช้ซื้อข้าวราดแกงจานละ 10 บาทในตอนนั้นกลับกลายเป็นเหรียญที่มีราคาสูงถึง 25,000 บาท ในตลาดสะสมนี่แหละครับคือเสน หากของเหรียญเก่าที่มูลค่าไม่ได้อยู่แค่ตัวเลขบนหน้าเหรียญแต่อยู่ที่ประวัติความทรงจำ และความหายากที่เพิ่มขึ้น ตามกาลเวลาผมจำได้ว่าตอนเด็กๆเคยได้เหรียญ10 บาทรุ่นนี้จากคุณพ่อท่านเก็บไว้ ในกระเป๋าสตางค์อย่างดีบอกว่าอย่าใช้เด็ดขาดเหรียญนี้เป็นรุ่นพิเศษตอนนั้นผมก็ไม่ได้เข้าใจอะไรมากคิดว่าเหรียญ10 บาทก็เหมือนกันหมดแต่พอโตมาถึงได้รู้ว่าเหรียญที่เราคิดว่าธรรมดาบางครั้งอาจเป็นสมบัติที่ล้ำค่าในอนาคตได้สำหรับใครที่อยากรู้ว่าเหรียญของตัวเองมีค่าหรือไม่ให้ลองตรวจสอบดูดีๆครับอย่างแรกดูปีพ.ศ.
ว่าเป็น 2534 หรือไม่อย่างที่สองคือสภาพของเหรียญถ้าเป็นเหรียญที่ใหม่ ไม่มีรอยขีด ไม่มีคราบสกปรกสีชัดเจนตัวหนังสือไม่สึกถือว่าเป็นเหรียญที่มีโอกาสสูงมาก ในการประเมินราคาดีที่สุด ในวงการนักสะสมเหรียญ10 บาทปี 2534 ที่ยังคงสภาพสมบูรณ์แบบมักจะมีราคาตลาดอยู่ระหว่างหลักพันจนถึง 20,000 กว่าบาท โดยเฉพาะเหรียญที่ยังอยู่ในแคปซูลเดิมจากโรงกษาปณ์ราคาสูงถึง 25,000 บาท ก็มีให้เห็นจริงๆ ซึ่งแน่นอนว่ามูลค่าเหล่านี้ไม่ได้เกิดจากการตั้งราคาขึ้นมาเอง แต่เป็นราคาซื้อขายจริงในหมู่นักสะสมทั้งในไทยและต่างประเทศ นี่จึงเป็นเหตุผลที่ผมอยากให้ทุกท่านลองกลับไปค้นดูในบ้านในลิ้นชักเก่าๆ หรือกระปุกเหรียญที่เก็บไว้นานแล้ว เพราะบางครั้ง สมบัติก็อาจซ่อนอยู่ในที่ที่เราไม่เคยคิดถึงเหรียญ10 บาท 1 เหรียญอาจกลายเป็นเงิน 25,000 บาท โดยที่ไม่ต้องทำอะไรเลยครับ ผมเชื่อว่าคนรุ่นอายุ 55 ปีขึ้นไปส่วนใหญ่มีเหรียญรุ่นนี้อยู่เพราะในยุค 2530 2540 เป็นช่วงที่เหรียญนี้หมุนเวียนอยู่มากที่สุด ในตลาดบางคนอาจเคยได้เป็นเงินทอน จากรถเมล์บางคนอาจเก็บไว้ในตู้โชว์หรือบางคนอาจลืมไว้ในกล่องของที่ระลึกจากงานพิเศษต่างๆ ลองค้นดัก อูครับบางทีโชคอาจอยู่ในบ้านของท่านเองสิ่งที่น่าสนใจคือเหรียญ10 บาทปี 2534 นี้ ยังถือเป็นต้นแบบของเหรียญ2สีรุ่นต่อๆมาที่เรายังใช้กันจนถึงทุกวันนี้เหรียญ2สีที่ถืออยู่ในมือของเราในทุกวันล้วนมีจุดเริ่มต้นจากเหรียญรุ่นนี้ทั้งนั้นหลายท่านที่ชื่นชอบการสะสมบอกว่าความสุขของการสะสม ไม่ใช่แค่การได้เหรียญหายากแต่คือการได้สัมผัสประวัติศาสตร์ได้เห็นเรื่องราวของกาลเวลาผ่านของเล็กๆ ที่เราถืออยู่ในมือเหรียญ10 บาทปี 2534 จึงไม่ได้เป็นแค่เหรียญเก่า แต่มันเป็นชิ้นส่วนหนึ่งของยุคสมัย ที่บอกเล่าเรื่อง องค์ราวของประเทศเราได้อย่างงดงาม และก่อนจะจบคลิปนี้ผมอยากฝากไว้อีกอย่างครับ ถ้าท่านชอบเรื่องราวแบบนี้อย่าลืมกดติดตามช่องของเรากดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ เพราะเราจะพาทุกท่านไปค้นหาเหรียญหายากธนบัตรล้ำค่าและเรื่องราวน่าสนใจอีกมากมาย ในทุกสัปดาห์ผมเชื่อว่าท่านจะต้องประทับใจแน่นอนครับสุดท้ายนี้เหรียญ10 บาทปี 2534 ที่เราเล่ากันวันนี้หากท่านมีอยู่ในมือและอยู่ในสภาพสวย ไม่ผ่านการใช้งานราคาปัจจุบันอาจแต่ได้ถึง 25,000 บาทเลยทีเดียวครับ ใครจะไปรู้ว่าเหรียญที่เคยซื้อข้าวราดแกงเมื่อ 30 กว่าปีก่อนจะกลายเป็นของสะสมล้ำค่าที่นักสะสมทั่วประเทศกำลังตามหาอยู่ในตอนนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีในการค้นหาเหรียญหายากครับ และอย่าลืมครับเหรียญเล็กๆ อาจซ่อนเรื่องราวใหญ่โตที่เราคาดไม่ถึงเสมอ ก่อนเริ่มวิดีโอหากท่านชอบเรื่องราวเกี่ยวกับเหรียญหายากเหรียญเก่าหรือของสะสม ที่มีคุณค่าทางใจ และมูลค่าจริงอย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้เลยครับ เพื่อไม่พลาดทุกคลิปใหม่ ที่เราจะพาท่านย้อนเวลากลับไปค้นหาเรื่องราวของเหรียญไทยที่หลายคนอาจมีอยู่ในบ้านแต่ไม่รู้ว่ามันมีค่ามากขนาดไหนวันนี้เราจะมาพูดถึงเหรียญ10 บาทปี 2548 หรือปีคศ 2005 ซึ่งเป็นเหรียญที่หลายคนอาจจำได้ดีเพราะมันเป็นช่วงเวลาที่เหรียญ10 บาท เริ่มกลายเป็นสัญลักษณ์ของเหรียญสองสีที่มีดีไซน์สวยงามที่สุดรุ่นหนึ่งในยุคนั้น และแม้จะดูเหมือน ระยะธรรมดาที่เราพบเห็นได้ทั่วไป แต่แท้จริงแล้ว เหรียญรุ่นนี้มีรายละเอียดเล็กๆ ที่ทำให้มันกลายเป็นที่ต้องการของนักสะสมอย่างมาก เหรียญ10 บาทปี 2548 ถูกผลิตขึ้นในช่วงที่ประเทศไทย เฉลิมฉลองเหตุการณ์สำคัญหลายประการ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในรัชกาลที่ 9 ที่มีการจัดทำเหรียญเฉพาะกิจจำนวนมากไม่ว่าจะเป็นเหรียญกาญจนาภิเษกเหรียญที่ระลึกงานพิเศษต่างๆ และเหรียญหมุนเวียนประจำปี ซึ่งปี 2548 นั้น ถือเป็นปีที่มีการเปลี่ยนแบบเล็กน้อย ในกระบวนการผลิตเหรียญทำให้บางเหรียญมีความแตกต่างจากเหรียญปีอื่นๆ ในรายละเอียดของตัวอักษรและขอบเหรียญถ้าหากเรามองเหรียญนี้ใกล้ๆจะเห็นว่าด้านหน้ามีพระบรมฉายาลักษณ์ของในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงฉลองพระองค์สูทเต็มยศขณะที่ด้านหลังเป็นภาพพระอุโบสถวัดเบญจมบพิตรซึ่งเป็นดีไซน์หลักของเหรียญ10 บาทที่ใช้ต่อเนื่องยาวนานแต่สิ่งที่ทำให้เหรียญปี 2548 แตกต่างออกไปคือคุณภาพการผลิตในปีนั้น ที่มีรายละเอียดคมชัดและมีการผลิตในจำนวนจำกัดเมื่อเทียบกับปีอื่นๆ นักสะสมบางท่านกล่าวว่าเหรียญ10 บาทปี 2548 เป็นหนึ่งในปีที่สะอาดตาที่สุด เพราะการปั๊มในโรงกษาปณ์มีการปรับเครื่องมือใหม่ ทำให้ตัวหนังสือแอและลวดลายดูเด่นชัดเป็นพิเศษ โดยเฉพาะบริเวณขอบนอกสีทองแดงและกลางเหล็กสีเงิน ที่มีความกลมกลืนไม่ซีดง่าย เมื่อเวลาผ่านไปหลายปีเหรียญนี้ยังคงดูสวยงาม ได้ถ้าถูกเก็บรักษาอย่างดีสำหรับท่านที่มีเหรียญนี้อยู่ในมืออาจสงสัยว่าแล้วมันมีมูลค่ามากแค่ไหนในปัจจุบัน ต้องบอกก่อนว่าเหรียญ10 บาทปี 2548 มีทั้งแบบหมุนเวียนทั่วไป และแบบพิเศษ ที่ผลิตจำกัดเพื่อแจกในงานเฉลิมฉลองต่างๆ หากเหรียญของท่านอยู่ในสภาพใหม่เอี่ยมไม่ผ่านการใช้งาน หรือมีรอยปั๊มชัดเจนลวดลายครบตัวเลขคมชัด โดยเฉพาะถ้าเป็นเหรียญที่มีลักษณะพิเศษเช นานอขอบหนาหรือมีการปั๊มเยื้องนิดๆ ก็จะยิ่งเพิ่มมูลค่าได้อีกในวงการนักสะสมปัจจุบัน เหรียญ10 บาทปี 2548 ที่สภาพสมบูรณ์ จัดอยู่ในกลุ่มเหรียญหายากระดับกลางมีราคาซื้อขายอยู่ที่ประมาณ 1,500 ถึง 2,200 บาทต่อเหรียญขึ้นอยู่กับสภาพและความคมของลวดลาย ซึ่งถ้าเทียบกับมูลค่าหน้าเหรียญเพียง 10 บาทก็ถือว่าเพิ่มขึ้นมากกว่า 200 เท่าเลยทีเดียวหลายคนอาจคิดว่า 2,200 บาทสำหรับเหรียญ10 บาทฟังดูเกินจริงแต่ ในตลาดสะสมของแท้ความหายาก และสภาพของเหรียญคือสิ่งที่นักสะสมยอมจ่ายแพงเพื่อแลกกับการครอบครองเพราะเหรียญหนึ่ง นางงเหรียญไม่ได้มีเพียงโลหะและค่าเงินแต่ยังมีเรื่องราวของเวลาความทรงจำ และความหมายทางประวัติศาสตร์ ที่ไม่มีสิ่งใดทดแทนได้ลองนึกภาพดูครับเหรียญ10 บาทที่เราเคยใช้ซื้อน้ำซื้อของเมื่อเกือบ 20 ปีก่อนวันนี้กลับกลายเป็นของสะสม ที่มีมูลค่าหลายพันบาท มันเป็นเหมือนสัญลักษณ์ของกาลเวลาที่ทำให้เรารู้ว่าสิ่งธรรมดาในวันนี้อาจกลายเป็นของมีค่ามหาศาลในวันข้างหน้า หากเรารู้จักเก็บ และให้คุณค่ากับมันตั้งแต่ตอนนี้ และนี่แหละครับคือเสน่ห์ของการสะสมเหรียญไทย เหรียญแต่ละรุ่นมีเรื่องราว มีที่มามีเอกลักษณ์เฉพาะตัว และมีคุณค่าทางใจที่มากกว่าตัวเงินสำหรับผู้ที่มีอายุ 55 ปีขึ้นไปหลายท่านอาจยังจำได้ดีถึงช่วงเวลาที่เหรียญสองสีเริ่มออกมาใหม่ๆ ตอนนั้นถือเป็นของแปลกตาน่าสนใจ เพราะเป็นเหรียญที่มีการผสมโลหะสองชนิด ในเหรียญเดียว เหรียญ10 บาทปี 2548 ยังสะท้อนถึงยุคสมัย ที่เทคโนโลยีการผลิตของไทย เริ่มก้าวหน้าการออกแบบ และวัสดุมีความทนทานมากขึ้น และยังเป็นช่วงที่รัฐบาลต้องการให้เหรียญมีความสวยงาม และคงทนต่อการหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจทุกครั้งที่หยิบเหรียญนี้ขึ้นมาดูมันเหมือนเราได้ย้อนกลับไปยังช่วงเวลาที่ประเทศยังคงเต็ม ไปด้วยความทรงจำดีๆของรัชกาลที่ 9 เสียงเพลง พระราชนิพนธ์ที่ลอยอยู่ในอากาศและภาพของประชาชน ที่ใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายแต่เปี่ยม ด้วยความสุขหากท่านที่ชมอยู่นี้มีเหรียญ10 บาทปี 2548 อยู่ในบ้านลองหยิบขึ้นมาดูดีๆนะครับ ดูว่ามันมีลักษณะตรงกับที่เราเล่าไหม ถ้าใช่เก็บไว้ให้ดีเลย เพราะมูลค่าของมันไม่ได้มีแค่ 10 บาทอีกต่อไปแล้วแต่เป็นเหรียญที่หลายคนกำลังตามหา และราคาซื้อขายล่าสุด ในตลาดสะสมตอนนี้สูงสุดอยู่ที่ประมาณ 2,200 บาทต่อเหรียญเลยทีเดียว ท้ายที่สุดนี้สิ่งที่อยากฝากไว้คือการสะสมเหรียญไม่ใช่แค่เรื่องของการลงทุนแต่มันคือการเก็บรักษาความทรงจำของชาติ ความงดงามของศิลปะไทย และคุณค่าทางประวัติศาสตร์ที่เราได้มีโอกาสสัมผัสผ่านของเล็กๆ อย่างเหรียญบาทเดียวเท่านั้น ดังนั้นถ้าท่านชอบเรื่องราวแบบนี้อย่าลืมกดติดตาม ช่องของเราไว้ครับ เพราะในคลิปต่อๆไปเราจะพาท่านไปค้นหาเหรียญไทยรุ่นอื่น ที่หลายคนอาจไม่รู้ว่ามีคุณค่ามากขนาดไหนทั้งเหรียญ5 บาทรุ่นเก่า เหรียญบาทหายาก และเหรียญที่เคยหมุนเวียนอยู่ในมือของทุกคนแต่ปัจจุบันหายไปจากตลาดแล้ว และสำหรับวันนี้เหรียญ10 บาทปี 2548 เหรียญเล็กๆ ที่เต็มไปด้วย เรื่องราวของกาลเวลาคืออีกหนึ่งสมบัติล้ำค่าที่อาจอยู่ในกระเป๋าของท่านโดยไม่รู้ตัว